ขออนุญาตเริ่มพิธีเลยนะครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดแถวตรง ถวายคำนับ ครับเรียนเชิญท่านปลัดเปิดกรวยกระทงดอกไม้ครับ ขอเชิญแฟ้มคำกล่าวเลยครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายอรัญ บุญชัย ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในนามของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี และถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษาของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นี้ ข้าพุทธเจ้าต่างทั้งหลายต่างล้วนสำนึกในพระเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ ทรงดำรงพระองค์เป็นแบบอย่างข้าราชการทั้งปวง ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประชา และความพัฒนาสถาพรของประเทศ พระบรมราโชวาทที่พระราชทานแก่ข้าราชการในโอกาสต่างๆ ล้วนสร้างความสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานเพื่อแผ่นดิน ด้วยความเที่ยงธรรมและสุจริต ซึ่งปวงข้าพระพุทธเจ้าจะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตามให้เกิดผลสัมฤทธิ์ เพื่อสนองพระราชปณิธานของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทด้วยความจงรักภักดีสืบไป ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล อีกทั้งพลานุภาพแห่งองค์พระสยามเทวาธิราช โปรดอภิบาลและดลบันดาลประทานชัยมงคลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญ พร้อมด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพและพระบารมีเกริกไกรแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญปวงปกเกล้าเหล่าประสบนิกรตราบกาลนาน ข้าพเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำบรรดาข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
นายอารัญ บุญชัย
นายนฤทธิ์ กาญจโนภาส
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
และพลังของแผ่นดิน
และพลังของแผ่นดิน
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่
มุ่งมั่นแน่วแน่
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชน
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น
ในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
ในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป
ตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
น ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระครัวในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระปุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระครัวในถวายใจ สดุดี
ครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีในด้านของการ ถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางเจ้าหน้าที่ขยับโต๊ะเพื่อเป็นส่วนของการลงนามถวายพระพรนิดหนึ่งนะครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านรองวนิดาครับ ครับเรียนเชิญผู้บริหารระดับ ท่านผอ.สำนักนะครับเรียนเชิญครับ ครับก็ถือเป็นการเสร็จพิธีของวันนี้นะครับเดี๋ยวแฟ้มคำกล่าวถวาย ลงนามถวายพระพรยังคงตั้งอยู่ณที่แห่งนี้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารและก็สมาชิกชาวสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทุกท่านนะครับ เดี๋ยว จะถ่ายรูป หมู่ไหมครับถ่ายรูปหมู่เดี๋ยวอาจจะช่างภาพขอจัด บริเวณนิดนึงนะครับถ้าอย่างนั้น แฟ้มลงนามถวายพระพรยังคงติดตั้งอยู่ณที่แห่งนี้นะครับ